ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายไปเถอะ
เอาปัดผมให้สวยๆหน่อยนี่ เออหัวถึกหัวล้าน หัวล้านหัวเปิดหัวล้านเหรอ คิดถึงจังเลย ไปอยู่กับยายมาตั้งหลายวัน อยู่กับคุณยายคุณตาตั้งหลายวัน เย็นไหมลูก
เห็นไหม
ลมพัดเย็นสบายจัง เสียงอะไร เออมองตามเสียงรถวิ่ง
ยุงกัดนี่เนี่ย
เออ
ยุงกัด
เฮ้ยเข็มมีรอยเข็มนะต้นขานะ
ไม่ใช่เข็มเขาอยู่ตรงนี้แต่เนี่ยยุงกัดเนี่ย
เออ
ใช่ไหม หนูโดนยุงกัดย่าเหรอ หนูโดนยุงกัดเหรอ เห็นไหม อุ้ยมันแกงก้อนเมฆเนี่ยมันจะตกไหมเนี่ย ดำ ตกไหม โหย่าไม่ได้รดน้ำต้นไม้เลย เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เย็นไหมเย็นไหม
ลมพัดเย็น ตรงนี้ลมพัดเย็นสบาย
โอ้โหเย็นจัง
อ่ะคุยดิคุยดิคุยคุย คุยมีอะไรคุยให้ฟังบ้าง
โอ้โหเย็นจังเลย โอ้ยเย็นชื่นใจ
มีอะไรเล่าให้ปู่ฟังบ้างไปเที่ยวกับ
โอ้ยเย็น
หาหายายมาสนุกไหมลูกหาตาสนุกไหม
เย็นมากเลยอ่ะ
เออ
เย็นไหมลูก
เออลมพัดผมปลิวเลยหัวล้านเธอเปิดเลย
มองมอง
เอออ้าวอ้าว อ้าว คุยภาษาแมวเหรอเงี้ยวเงี้ยวเหรอ
ตำลึง เหนียวตัวละไปเถอะ
โอ้เย็นข้างในร้อน
ข้างในร้อนเหรอ
ลมไหม ร้อน
เขาอยู่เขาทำงานเขาไม่เห็นรู้สึกร้อนเตงเดินไปเดินมาไง เตงเดินไปเดินมามันก็เลยเหงื่อออกมันก็ร้อนใช่ไหมแต่เขานั่งอยู่ตรงนั้นของเขาไม่เคยร้อนเลย
อืม อืมอืม
ใช่ไหมปูขี้ร้อนดูดูขาดูขา ดีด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 
อืม
ดีดดีดดูดูดู อืม นะ